สวัสดีครับผม โซ่ ETC นะครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่ร้าน CT Music นะครับ ผมมาอยู่กับเปียโนไฟฟ้า Piaggero NP12 ของ Yamaha นะครับ ก็มีคำถามมากมายเลยผมเจอตลอดเลยว่าอยากจะเล่นเปียโน จะเริ่มยังไงดี หรือว่ามีเปียโนรุ่นไหน อยากจะแนะนำสำหรับคนที่เริ่มต้นบ้าง ผมก็ถือโอกาสในวันนี้มาใช้ประสบการณ์ผมเล่าให้ฟังแล้วก็ตอบทุกคนนะครับ ก็ตอนแรกๆเนี่ยผมเริ่มเรียนเปียโนตั้งแต่ 4 ขวบ ตอนนั้นอยู่ที่เชียงใหม่ ก็ ในวันแรกๆเนี่ยครับเราเรียนเปียโนไฟฟ้าก่อน เราเรียนคอร์สของ JMC ของ Yamaha ที่เป็น เรียนอิเล็กโทนแล้วก็นักเรียนเต็มห้องเลย 10-20 คนแล้วคุณครูก็อยู่ข้างหน้าห้องสอนใส่หูฟังเรียน ก็จะมีความผูกพันกับ Yamaha มาตั้งแต่เด็กนะครับ ทีนี้เมื่อโตขึ้นมาหน่อยเนี่ยก็เริ่มได้รู้จักกับอะคูสติกเปียโน หรือว่าบางคนอาจจะเรียกว่า upright piano ที่อยู่ที่บ้านใช่ไหมครับ ตั้งอยู่ที่บ้าน ก็เป็นไม้ทั้งหมด มีกลไกสลับซับซ้อนอยู่ข้างใน ไม่ต้องใช้ถ่าน ไม่ต้องใช้ไฟฟ้า พอโตขึ้นมาอีกนิดนึงก็ได้เริ่มเล่นเข้ามหาลัยได้เรียนคอนเสิร์ตแกรนด์ คือแกรนด์เปียโนตัวใหญ่ๆ ที่มีฝาเปิดเลยเหมือนในคอนเสิร์ตฮอลล์อันนั้นก็ยิ่งใหญ่เลย เสียงก็หึ่มอลังการมาก แต่ว่าในความเป็นจริงในชีวิตเราอะถ้าอย่างลักษณะแบบนั้นอะเวลาจะเล่นเปียโนอะคูสติกหรือว่าเล่นแกรนด์เปียโนเนี่ย เปียโนเขาจะอยู่ตรงนั้นรอเราเขาจะไม่เคลื่อนที่มาหาเรามันใหญ่มันหนัก มันทำให้โอกาสในการเล่นก็ มีไม่ค่อยบ่อย แต่โชคดีนะครับ เทคโนโลยีในปีหลังๆเนี่ย สามารถย่อส่วนเปียโน ตัวใหญ่ๆเหล่านั้นนะฮะเขาใช้วิธีเขาเอาไมโครโฟนไปอัดเสียงเก็บ ลงมาใส่ในหน่วยความจำในเปียโนเหล่านี้ ซึ่งตอนนี้เครื่องดนตรีเหล่านี้รุ่นใหม่ๆเนี่ยราคาถูกลงน้ำหนักเบาลง ขนาดเล็กลงคีย์สั้นลงแต่ว่ายังคงได้สัมผัส touching ที่คล้ายกับเปียโนไม้ของจริง ผมรู้สึกว่ามันสะดวกมากๆแล้วก็อย่างเช่นรุ่นนี้นะฮะ NP12 มีลำโพงในตัวด้วย เนี่ยมีเสียงออกมาจากตรงนี้แล้วก็ นี่เขามี volume สามารถเล่นเบาเราเริ่มเล่นเบาจากตัวเองก่อนนะจากสำเนียงเรา จะเล่นดังก็อยู่ที่เรา แต่ในบางครั้งนะครับถ้าเราต้องหัดเราต้องซ้อมที่บ้าน ดึกๆไม่อยากจะรบกวนเพื่อนบ้านหรือว่าคนที่อยู่ในบ้าน เขามี master volume มันก็เหมือนกับเราแบบเบาทีวีอะเบาเครื่องเสียงอะเนี่ยฮะเราก็ลดลงมาแล้วก็เล่นดังแค่ไหนมันก็ถูกเบาอยู่แล้วไง ไอ้ตรงนี้แหละคือความทันสมัยของเปียโนไฟฟ้า สำหรับคนที่อยากจะเล่นคนเดียวนะครับไม่อยากรบกวนคนอื่นเนี่ยก็ง่ายมากเลยฮะเสียบแจ็คแล้วก็ใส่หูฟังเหมือนที่ผมทำสิ่งที่เราเล่นทั้งหมดก็จะได้ยินเพียงแค่เราคนเดียวเป็นแบบสเตอริโอด้วยคนที่อยากจะเริ่มต้นนะครับลองมาดูซิว่า วันแรกถ้าเรามานั่งที่เปียโนเราทำอะไรได้บ้าง ก่อนอื่นก็ลองกดดูก่อนนะครับเราใช้นิ้วของเรานี่แหละ เล่นแบบปกติ เล่นให้เสียงยาวก็ได้ก็คือเอานิ้วกดค้างไว้เลย เล่นสั้นล่ะเล่นสั้นลักษณะเทคนิคจะเหมือน ไก่จิกข้าวเปลือกฮะจึ๊ก จึ๊กอย่างนี้แบบเร็วๆหน่อยอย่างนี้ เล่นดังล่ะดังก็จิกแรงหน่อย เบาก็สัมผัสช้าๆเห็นไหมล่ะเราจะมีหลายองค์ประกอบหลาย element มีกดยาวกดสั้น ดังแล้วก็เบา ซึ่ง touching แบบนี้นะฮะสามารถทำให้เราเล่นดังเล่นเบาเบามากเบากลางมันละเอียด ในการเล่นแค่โน้ตเดียวอยู่ที่สำเนียงเราค่อยๆฝึกฝนครับทีนี้ลองฟังเมื่อผมรวมทุกสิ่ง เข้ามาอยู่ด้วยกัน ทุกเทคนิค ดังขึ้นมาหน่อย สั้นไหม ทีนี้นะครับเวลาเราอยากจะเล่น เพลงให้มีสำเนียงเนี่ย ในบางครั้งมันต้องใช้ทั้งสองมือแล้วก็ใช้เท้าช่วยด้วย ที่เปียโนเขาจะมีเขาเรียกว่า sustain pedal จะเป็น ตัวเอาไว้เหยียบ เพื่อให้เก็บเสียงนั้นๆไว้ในขณะที่เรายกนิ้วออกไป ยกตัวอย่างเช่น นิ้วเรากดอยู่เสียงจะยังมีใช่ไหมฮะยกปุ๊บเอาหายกด2ตัวสิ เมื่อไหร่ที่นิ้วมันหลุดมันจะหายแต่ในการเล่นมันต้องเปลี่ยนตลอดเวลาเพราะนั้นเราจะใช้ เท้าตัวนี้ในการเก็บเสียงเมื่อกี้ไว้ เหยียบ เหยียบ ในเพลงบางประเภทจำเป็นต้องใช้มากๆเลยนะครับ บางประเภทก็ไม่จำเป็นต้องใช้ ประเภทที่ต้องการความกังวาน ความ บรรยากาศที่อบอวลไปของเสียงอะใช้ pedal มันจะช่วยเปลี่ยนบรรยากาศและ mood เลยลองฟังดูนะครับ ผมจะเล่นแบบไม่ใช้คือแบบ ล้นๆเลยนะฮะ นิ้วล้วนๆ แต่ dynamic ยังคงต้องอยู่นะจำได้ไหมเรามีอะไรบ้างเรามีสั้นมียาว มีดังมีเบา แล้วก็ในดังเบาของเรามีดังกลางดังมากดังมากดังน้อยดังเบาอยู่หมด สั้นก็เช่นกัน สั้นมากสั้นกลางสั้นน้อย เป็น dynamic ละเอียดที่เราค่อยๆฝึกฝนนะครับ ลองรวมทุกสิ่งเข้าด้วยกัน no pedal ก็ฟังโอเคนะ แต่ลองดูนะ เมื่อมี pedal เสียงมันจะ ห่อหุ้มกว่า ดัง แล้วก็ความพิเศษของเปียโนไฟฟ้านะครับ โดยเฉพาะรุ่นนี้นะฮะ NP12 เนี่ยเขามีโปรแกรมที่เขาเรียกว่า Reverb Reverb ก็เหมือนกับ จำลองสถานที่ว่าเราเอาเปียโนตัวนี้ไปนั่งเล่นอยู่กลาง concert hall เวลาเราเล่นปุ๊บ เสียงมันจะแบบมันจะมีหางเสียงที่กังวานก้องเหมือนอยู่ใน concert hall ซึ่งผมได้ รีวิวแบบละเอียดไว้แล้วในวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับ ลองไปดูย้อนหลังกันนะ นี่นะฮะ นี่คือภาพรวมทั้งหมดนะครับ สำหรับคำถามที่ผมได้รับมามากมายเลยนะฮะ คนที่อยากจะรู้ว่าจะเริ่มเล่นเปียโนยังไง จะเลือกเครื่องยังไงเนี่ย วันนี้เราได้เห็นแล้วว่าทำอะไรได้บ้าง เปียโนไฟฟ้ามีความสะดวกสบายยังไง ให้เราเลือกใช้ สำหรับคลิปต่อๆไปเนี่ย ผมจะชวนทุกคนมาหัดเล่นเปียโนกัน เดี๋ยวผมจะสอนเปียโนตั้งแต่ เริ่มต้นเบสิกเลยครับ